สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลอุ่นเครื่องล่าสุดประจำเช้าวันพุธที่ 14 ธันวากันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่โอซาซูน่าก็เอาชนะเบรสไป 3-0 เซลตาบิโกชนะเบรนท์ฟอร์ด 3-1 อิสตันบูลบาซาเซเฮียเสมอกับตูลูสไป 2-2 อาร์เซนอลก็เฉือนเอาชนะเอซีมิลานไป 2-1 ฮะ แล้วก็มีการดวลจุดโทษต่อด้วยนะ ก็เป็นอาร์เซนอลที่ชนะไปด้วยสกอร์ 4-3 เม็ตซ์แพ้ให้กับเก้งไป 0-1 บายาโดลิดเสมอเคมอฟุส 0-0 กาลาตาสลายก็แพ้ลาซิโอไป 1-2 ส่วนสตาร์บุกก็แพ้เฟเยนูร์ดไป 0-1 และเดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมอุ่นเครื่องในค่ำคืนวันพุธที่ 14 ธันวาก็จะมีกาดิสเจอกับวูฟแฮมตันวอนเดอร์เลอร์ เอสปันยอนพบเมเคเลน อันเดอร์เลตเจอกับลาโค เกนพบกับพิเลวีน ฮอฟเฟนไฮม์เจอกับเอเวอร์สเบิร์ก อาชักซิโอพบแซงเอเตียน เครโมเนเซ่เจอกับเดรสเซนซาโน อองเช่พบกับนีออส เซอร์เวตพบสเปเซีย อูเนียนเบอร์ลินเจอกับฮาซาลอสต็อก บาสเตียเจอฟิเรนติน่า มอยกาพบโบโลญญา แล้วก็พอนเฟอร์ลาดิน่าเจอกับแอตเลติโกมาดริด